ตกใจหมดเลย โอ้ รวยแล้วเรา
เราหลับฝันดีนะ
ใจ
ลูกชิ้นทอดจ้าลูกชิ้นทอดไหมจ้า ลูกชิ้นทอดจ้าลูกชิ้นทอดไหมจ้า
หืม น่ากินมาก นี่ค่ะ
30 บาทจ้ะ
นี่ค่ะ
แป๊บนึงนะจ๊ะ เฮ้ย ตังทอนหายไปไหนอะ ใครมันมาตัดเนี่ยน้องขโมยตังพี่หรือเปล่าเนี่ย
หนูไม่ได้เอาตังค์พี่ไปนะคะ ถ้าหนูเป็นขโมยเนี่ย หนูจะเอาตังค์ไปให้พี่ทำไมล่ะคะ
แล้วตังพี่มันจะหายไปไหนล่ะ
พี่คะงั้นเดี๋ยวหนูช่วยหาขโมยให้ไหมคะ
เอาตังขึ้นไปก่อนก็ได้อะ ช่วยหาด้วยนะ
ค่ะ
ลองวาดเดาไว้ดีกว่าจะได้จับขโมยไว้ได้ อุ้ยคนมา
แม่ค้าไส้กรอกหายไปไหนเนี่ย ไม่ขายแล้วหรือไง หลับอีกตังก็ตก เฮ้ย หนูไม่ได้ขโมยนะ หนูไม่ได้ขโมย เก็บให้เฉยๆ
รู้น่ะตัวนี้ยังหาโจรไม่ได้เลย
จับไม่ได้อีกเหรอ
ก็นั่นน่ะดิ เดี๋ยวมาช่วยพี่หาไหมล่ะ
ได้ เดี๋ยวหนูช่วยเลย เดี๋ยวเฝ้าเลย
เอามา
เฝ้าเลย
เอาเงินล่อไว้ตรงนี้ดีกว่า ลูกชิ้นทอดไหมจ๊ะลูกชิ้นทอดจ้าลูกชิ้นทอดอร่อยอร่อยจ้า
โอ้ย
อะไรดีจ๊ะ
ตู้นี้เท่าไหร่จ๊ะ
ตู้นี้5 บาทตู้นี้10 บาทจ้ะ
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวขอเลือกดูแป๊บนึงนะ โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ นี่จ้ะตู้นี้สี่ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
20จ้ะ
ได้จ้านี่จ้ะ20 บาทใช่ไหมจ๊ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
จ้า
รอแป๊บนึงนะ
ค่ะ
อ้าย เอาน้ำจิ้มอะไรดีจ๊ะ
เอาเป็นน้ำจิ้มหวานแล้วกันจ้า
หวานนะโอเคจ้ะ
จ้า
ผักอยู่ตรงนู้นนะหยิบได้เลย
อ๋อฉันไม่เอาจ้าโอ๊ย
มีอะไรถามได้นะ
จ้า
นี่ไงจับโจรได้ละดูสิ
ตู้นี้มาแล้วเท่าไหร่นะจ๊ะ
ไม้ละ10 บาทจ้ะ
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวฉันสั่งลูกชิ้นเพิ่มจ้ะ นี่จ้ะฉันสั่งเพิ่ม2 ไม้
ฮะ สองไม้นี้
ใช่พอดีว่าที่บ้านฉันเนี่ยทำหมูปิ้งไว้แล้วไม้มันขาดก็เลยจะซื้อไม้ไปเพิ่มมาจ้า
ไม้แบบนี้เนี่ยนะ
ใช่
โอเคโอเค อ่ะจ้ะ
20 บาทนะจ๊ะ นี่จ้ะ
ขอบคุณจ้า ไหนดูคลิปดิ
นี่ไงดูดิเห็นเต็มตาเลย
โอ้ยเอาไปให้ตำรวจได้ละ
เออจริง
อุ้ยจริงๆที่มีแผนละ
นี่
อ่ะ มาตามมา ฉันมีไอติมมาให้กินอ่ะแจกฟรี
โว้ย
อร่อยมากเลยนะอันเนี้ยชิมแล้ว
ให้จริงเหรอ
อืม
กินได้จริงปะเนี่ย
จริง
หันแน่แกล้งปะเนี่ย
จะแกล้งที่ไหนล่ะ
ขอบใจมากแล้วกันนะเฮ้ยอากาศร้อนพอดีเลย โอ๊ย แกเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ยฮะไอติมอะไรเนี่ยรสชาติไม่อร่อยเลยอะ
อยากรู้เหรอก็ฉันใส่ซอสเย็นตาโฟเข้าไปไงแก้เผ็ดแกสมควรแล้วที่จะโดนแบบเนี้ย
อะไรคนอย่างฉันทำอะไรฮะแต่แกทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ
โอ้กล้าพูดตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วตัวเองขโมยตังค์ฉันทำไมฮะดูดิตัดเนี่ยตัดกระเป๋าตังค์ฉันทำไมฮะแล้วขโมยตังค์ไปด้วยทำแบบเนี้ยก็สมควรละ
โอ้ยใครขโมยใครตัดจ๊ะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มีจริงๆเปิดคลิป
นี่ไงไหนบอกไม่ได้ขโมย
อุ๊ยอะไรล่ะยุ้ยอย่ามายุ่งกับฉันโอ๊ย
นี่ไงเอาตังค์ฉันไปทั้งหมดเลย นี่ไงฉันวาดรูปดาวไว้ฉันจำได้
โอ๊ย
ขอบคุณนะจริงๆที่ช่วยพี่ไปไปจับส่งตำรวจเถอะ
ไม่ปล่อย
มานี่
ไปยัง
มา
โอ๊ยไปโอ๊ย